พี่รักมันอยู่ตรงไหนนะหนูหรือเปล่านะหรือฝั่งนี้ทำไมพี่ก็เดินมาทุกล็อกเลยนะทำไมไม่เห็นเลยอะ You guys lost again? What are you looking for? Ah looking for oh we're looking for Four, what มีมาอมาแล้วอยู่ทุกที่จริงๆนะอันนี้ครับเพาะะอันนี้คุณคุณเป็นรปภหรือว่าคุณเป็นเจ้าที่ที่นี่ครับผมเจ้าที่อยู่ตามล็อกทุกล็อกเลยนะฮะคือ we are looking for um um Oh, oh. Goat yeah. tech. Goat tech. Go yeah. tech. Go tech. Uh, go. You have go goat technology, technology in Thailand? That's gotta be just in Thailand. Only in Thailand. Go technology. Baa. Baa. Like goat technology? It's <laughs> amazing! Goat technology. No, that's doing <laughs> it. <laughs> we don't care, cow cat, that me dong. No, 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 you follow, I'm not, not goat tech, uh, you uh. know, the uh, goat uh goat. Uh, uh goat uh we only have goat milk and goat cheese. No no, no, no cheese. Okay, uh, you, Frank, I, uh, I have men. Hey, I thought you guys were married. Huh? You have uh, men? I have men, yes, yeah. I have men. Yeah, yeah. you're okay with that? Yeah, I'm okay, of course, she, she has men. Yeah. Oh, yeah. So you've got a lot of women as well, then. I huh? <laughs> มีผู้หญิงหลายคนเหรอมีมีหลายคนมีมี men No no I don't have women I don't have women I only have my wife You've got men as well You guys Ah crazy No no I don't have men I'm a man พี่รักพี่รักพี่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะพี่ไม่ได้เป็นอยั้ I don't have men no but but she has men she has men and um this m a n t h นะโอ้อลลอตอลล this m a n a lot a lot of men a lot of men this m a n you know you understand my เมนอ่าขออนุญาตครับเจ้านายครับเจ้านายต้องพูดให้เต็มนิดนึงครับฝรั่งเขาไม่เข้าใจเมนครับเมนแปลว่าอะไรอ่ะเมนสเตรชันครับคือประจำเดือนรอบ p ิ r ร o ยนนั่นเองครับเรียกอะไรอะไรอะไรนะเมนสเตรชัน เดี๋ยวทีเรียดนี่นะพีเรียดครับแล้วที่ที่ภรรยาผมบอก I have men แปลว่าอะไรนะมีผู้ชายเยอะมากครับไม่มีใช่ไหมคนเดียวค่ะคนเดียวเหมือนกันโอเคโอ้อ sorry ยโอ้ยโอ she has a period she has อ้ยโอ้ยโอ้ย she h a อ้อ้อ r ยโอ้ยโอ้ยโยอยโอยโอ้ยโ้อ้ยโอ้ยโอ้ย n อ จะผ้าแล้วผ้าทำอะไรมาเช็ดปากแล้วตีปากเลยหมายถึงอะไรผมต้องการผ้าทำไมผ้าอะไรเช็ดปากเนาะต้อง sanitary napkin ครับถ้า napkin เนี่ยคือกระดาษไว้เช็ดปากเวลากินข้าวเสร็จครับออ๋ sanitary napkin อ่าใช่ so we looking for sanitary napkin อุ้ยอุ้ยได้ไปหมดเลยเนี่ยนะโอ้แต่อุ้ยจริงจริงที่รักเล่ยน่าจะใช้พวกนี้นะพวกอันอันเหมือนกันนะจ๊ะเออของคนแก่ครับของคนแก่นะอ๋ออันนั้นจะเป็นอะไรเขาเรียก pamper นะ pamper อ่าคุณจะเรียกว่า diapers มากกว่านะครับหรือว่าถ้าฝั่งกรงกเขาเรียกว่าน a ปี้ครับมีสองคำไม่เลือกแนอะไรนะนาปี้ เนป็อ๋อแล้วนึกี้ได้เลยนะฮะไดเปอร์สครับคุณต้องการจะได้เบอร์ใครครับผมไดเปอร์สคือผ้าอ้อมนะครับอ๋อผ้าเอทั้งเด็กผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับอ๋อไดเปอร์สหรือนป็อ๋อ Just s h e needs a n i t a r y napkin ใช่ค่ะ And and we also need um yeah f o r s t first we stay in a h o t e l นะ in in the city Yes uh we need uh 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 brush teeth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  No. Brush you guys going to have to do that on your own time you huh? have to get a room for brush that. brush uh, brush uh, i think they're talking about a toothbrush sir uh. oh Frank Zifan. Toothbrush. toothbrush toothbrush brush tooth to -tooth, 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 tooth brush, uh, brush. Tooth -frank tooth. yeah yeah oh toothbrush. brush brush teeth Frank แปรง Yeah. toothpaste คือยาสีฟัน we also need a, a little floss oh. some uh. yeah, dental floss yeah so toothbrush dental floss toothbrush, toothpaste tooth paste and and we need the uh, um. uh. ที่รักจ๋าที่รักจ๋าอย่างนี้สวยไม่ควรเล่นนะให้พี่เล่นเถอะโอเคอย่างนี้พี่น้องอ่ะน้ำยาบ้วนปาก you need some mouthwash gargoogoogle มีในโทรศัพท์แล้วหรือเสิร์ชเอาก็ได้นะก gargoogoogle gargoogoogle คืออะไรกาคืออะไรน้ำยาบ้วนปากพี่อ๋อก็คือกลัวคอเหมือน mouthwash หรือ mouthwash คือน้ำยาแต่กาคือว่าดูกลัวคอเดอเด้อเฮ้ยเดี๋ยวนุ่น ้เราจะไปซื้อทำไมอ่ะที่โรงแรมเก็มีแปรงสีฟันยาสีฟันน้ำยาบ้วนปากไหมขัดฟันหวีแชมพูสบู่คอนดิชเนอร์ทุกอย่างแล้วเยอก็ซื้อแค่ปรงอนามัยก็พอแล้วซื้อถามทำไมอแตงคิ้ฝรั่งแต่งคิน้ำฝรั่งน้เขาก็มีเยอะแยะคอรด้ไปก็ซื้ออเอไปคืนไปคืนไปคืนไปทนไมเห็นพอละ Why they even come g e t it waste of time าละครับในเทปนี้นะครับก็คือซื้อของใช้ทั่วไปนะฮะในซูเปอร์มาร์เก็ตเมื่อกี้มีคำถามแรกนะครับก็คือ are you guys lost are you guys lost ก็ไม่ได้แปลว่าคุณทำอะไรหายนะครับแต่ก็จะแปลว่าคุณหลงทางหรือเปล่าอย่าลืมนะครับว่า I lost นะฮะก็จะแปลว่าโอเคฉันแพ้การแข่งขันหรือจะแปลว่าฉันทำหายอย่างเช่น I lost my bag ถ้า I am lost แปลว่าหลงทางนะครับ ลำดับต่อไปนะครับก็จะมีการพูดถึง go text go t e x เหมือนเดิมน,นะครับอย่าไปทับศัพบยี่ห้อเพราะฝรัง่งอาจจะไม่ได้ใช้ยี่ห้อเดียวกับเราแล้วเขาก็ไม่เข้าใจนะฮะเมื่อกี้ก็จะมีการพูดถึงนะฮะผ้าอนามัยก็จะเป็น sanitary napkin นั่นเองครับ sanitary napkin ก็คือผ้าอนามัยถ้าเป็น napkin เฉยๆจะเป็นพวกผ้าเช็ดปากนะครับส่วน paper napkin จะเป็นพวกกระดาษทิชชู่ที่เป็นกระดาษสีเหลี่ยมๆเอาไว้เช็ดปากเหมือนกันนะครับ่จริงฝรั่งถ้าเป็นทิชชู่เนี่ย เอาไว้อยู่ในห้องน้ำหรือว่าเอาไว้สั่งคีมบุกครับผมต่อไปนะครับไปบอกฝรั่ง I have men I have men เดี๋ยวเขาจะตกใจว่ามีผู้ชายหลายคนได้นะครับคำว่า men เนี่ยนะครับก็มาจากคำว่า menstruation หรือว่า period นะครับ period ก็คือประจำเดือนดังนั้นสาวๆครับ I have my period หรือ I have a period นะครับไม่ใช่ I have men นะครับต่อไปนะครับก็คือเรื่องราวของพวกผ้าอ้อมนะฮะผ้าอ้อมเด็กนะฮะหรือแม้ทั่ผ้าอ้อมอาจจะใช้กับผู้ใหญ่แต่หลักๆก็คือของเด็กก่อนแล้วกันนะฮะ ก็ไปบอกแผมเพอร์แผมเพอร์เนี่ยก็เหมือนเดิมทับศัพท์ยี่ห้อทจริงแผมเพอร์นะครับจะแปลว่าการปฏิบัติดูแลอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับเอาใจเต็มที่นะครับที่จริงแล้วนะครับดิปเปอร์หรือว่าน a พีจะเป็นผ้าอ้อมนะครับดิปเปอร์จะเป็นสายอเมริกันนัพพีก็จะเป็นสายอังกฤษครับต่อไปนะครับการแปรงฟันหรือยาสีฟันแปรงสีฟันพวกนี้ชาวไทยมักจะเข้าใจผิดกันบ่อยๆแปรงฟันเนี่ยนะครับต้องเป็น brush teeth นะฮะออกเสียง teeth นะฮะเพราะบางคนออกเสียง brush tish บาร้ก็ออกเสียง brush t e t h นะครับ brush t e t h เนี่ยเดี๋ยวอาจจะเป็นการแปลงหน่มๆของตัวเองได้นะครับสาวๆต้องออกเสียง teeth นะฮะให้ปลายลิ้นมาแตะฟันบนสักหน่อยนะครับสำหรับ th brush teeth brush my teeth brush your teeth นะครับแล่ถ้า toothbrush นะครับจะแปลว่าแปรงสีฟัน toothpaste คือยาสีฟันนั่นเองครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเวลาเราจะทำความสะอาดปากนะครับคุณผู้ชมแนะนำอีก2เรื่องนะครับนั่นก็คือการใช้ m o u t h w a s h ก็คือพวกน้ำยาล้างปากแล้วก็คือให ลวคอก็คือ gargle ไม่ใช่ google นะฮะ gargle และอย่าลืมนะครับสุดท้ายด้วยไหมขัดฟันก็คือ dental floss นะ,ะหรือ floss เฉยๆก็คือเว r ร์บถูขัดฟันใช้กันหน,น่อยก็ดีนะครับเพราะบ,บางครั้งจะมีพวกสร้างอาหารติดอยู่ในซอกฟันแปรงฟันก็ไม่ออกปากเหม็นฟันผุไม่รู้ด้วยนะครับ